ร้อยเอกทหารเวียดนามเหนือตวาดพลางก้าวเท้าออกไปชะโงกดูเครื่องบินนอกหลังคาถ้ำหิน ใบหน้าของมันสยะยิ้มออกมาด้วยความย่ามใจเมื่อมองเห็นฝูงบินทียี่สิบแปดของพวกเราอย่างถนัดถนี แห่กันเข้ามาไอ้พวกเดนนรกประเดี๋ยวมึงจะได้รู้รสชาติปตอของพวกกูเฮ้ย พวกมึงอยากทัศนาให้เห็นชัดๆจะออกมานั่งดูข้างนอกก็ได้ กูอนุญาต ประโยคสุดท้ายร้อยเอกทหารเวียดนามเหนือหันมาตะโกนพูดกับผมด้วยความย่ามใจ แล้วเดินกลับเข้ามาหันหลังยืนเอามือเท้าสะเอวมองดูปืนต่อสู้อากาศยานทั้งสี่กระบอก ซึ่งกำลังตั้งมุมการยิงอย่างชุลมุนวุ่นวายที่ลานหน้าถ้ำหินนั้น วิรัตแสงชาติมองไปรอบๆตัวด้วยท่าทางกระสับกระส่าย ผู้กองสติงเลและลูกน้องอีกสามคนผละจากกลุ่มเชลยศึกแมว เข้ามานั่งรวมกลุ่มอยู่ข้างพวกผมด้วยท่าทางเรียบๆและดูเหมือนจะสงบท่าทีนิ่งอยู่ไม่มีอาการตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้น คุณมองหาอะไร ผมกระซิบถามวิรัตออกไปเบาๆเศษกระจกสะท้อนแสง ถ้ามีเศษกระจกหรือวัตถุที่สะท้อนแสงได้ ผมจะส่งสัญญาณให้เครื่องบินทราบถึงตำแหน่งที่ตั้งปืนของมัน เครื่องบินสิบสองเครื่องกับปืนปตอสี่กระบอกถ้าโจมตีพร้อมๆกันจะต้องมีหลายเครื่องที่อาจจะลอดจากวิถีกระสุนเข้ามาถล่มถ้ำแห่งนี้ได้ วิรัตตอบด้วยท่าทางมั่นอกมั่นใจ คุณคงจะลืมนึกถึงพวกเราไปเสียแล้วกระมัง คุณอาจจะชี้เป้าให้เครื่องบินถล่มที่ตั้งปืนใหญ่ได้เป็นผลสำเร็จแต่พวกเราอาจจะโดนระเบิดตายยับคุณควรจะคำนึงถึงเหตุผลข้อนี้บ้าง ผู้กองสตริงเลซึ่งนั่งจ้องดูวิรัตอยู่ตลอดเวลาเอ่ยสอดขึ้นมาด้วยท่าทางไม่พอใจ ผมไม่มีทางเลือกครับอาจารย์ วิรัตเงยหน้าขึ้นตอบผู้กองสตริงเลด้วยน้ำเสียงห้วนๆคุณเรียกผมว่าอาจารย์รู้สึกว่าเราคงจะเคยรู้จักกันมาก่อนผมนึกไม่ออกเลยจริงๆผมเคยอยู่จปรผู้กองเป็นอาจารย์สอนวิชาต่อสู้ด้วยมือเปล่าผมติดทีมชาติลักบี้ในตำแหน่งปีกขวา วิรัตไม่ยอมบอกชื่อตัวเองแต่บอกภูมิหลังออกไปเป็นในๆผู้กองสติงเลจ้องหน้าวิรัตแสงชาติเขม็งและระบายยิ้มออกมาด้วยความดีใจเมื่อจำลูกศิษย์ในอดีตของตนได้ วิรัตแสงชาติผมนึกออกแล้วแต่ผมคิดว่าคุณก็ทำไม่ถูกที่จะชี้เป้าให้เครื่องบินระเบิดถ้ำหินแห่งนี้ ผู้กองสติงเลขานชื่อวิรัตออกมาอย่างถูกต้องพร้อมกับคัดค้านการกระทำของวิรัตด้วยเหตุผลที่น่าเลื่อมใส ผมไม่มีทางเลือกพวกเราโดนจับเป็นเชลยศึกหนทางข้างหน้าเราอาจจะไม่ทราบได้ว่าพวกเราอาจจะโดนฆ่าทิ้งหรือว่าโดนล้างสมอง เมื่อมีโอกาสผมก็อยากจะทำลายพวกมันให้ย่อยยับที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ พวกเราจะรอดหรือไม่รอดนั้นเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขในภายหลัง ผู้กองสติงเลนิ่งอึ้งเขามองดูปืนต่อสู้อากาศยานทั้งสี่กระบอกเหมือนกับจะครุ่นคิดอะไรอยู่ในใจและชำเลืองสายตาไปหยุดนิ่งอยู่ที่ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรซึ่งถูกพรางด้วยตาข่ายผืนมหึมาอยู่ชั่วอึดใจ โอเค เมื่อคุณต้องการแบบนั้น นี่กระป๋องนมบางทีมันอาจจะใช้ได้ ผู้กองสติงเลพูดพลางส่งกระป๋องนมซึ่งผิวนอกฉาบอลูมิเนียมขาววับให้กับวิรัตด้วยลักษณะซ่อนเร้น วิรัตรับกระป๋องนมไปบิฉีกออกเป็นแผ่นด้วยท่าทางรีบร้อนแล้วยัดซ่อนในอกเสื้อ ต่อจากนั้นก็เคลื่อนที่ออกไปนั่งพิงผนังถ้ำด้านนอกเบื้องหลังปืนต่อสู้อากาศยาน รอจังหวะอยู่อย่างกระวนกระวายใจ สติงเลหันมามองหน้าผมและลุดเหมือนกับจะขอความเห็น ผมพยักหน้า ต่อจากนั้น ผมลุดและผู้กองสติงเลและลูกน้องของเขาอีกสามคนก็พากันเคลื่อนที่ตามวิรัตออกไปอย่างเงียบเชียบ เครื่องบินที ยี่สิบแปด ทั้งสิบสองเครื่องบินหายลับไปทางเบื้องหลังของยอดเขาภูผาใสด้วยความเร็วสูง ดูลักษณะท่าทางของมันคล้ายๆกับจะมองไม่เห็นถ้ำหินดังกล่าวเอาเสียเลย แต่ชั่วอึดใจใหญ่ๆต่อมา ฝูงบินขับไล่ทั้งสองฝูงก็บินวกเวียนกลับมาอยู่เหนือถ้ำหินดังกล่าวเหมือนกับจะผิดสังเกตพื้นที่เบื้องล่างอยู่คลามคลัน นักบินตรวจการไม่เห็นที่ตั้งของปืน พวกคุณช่วยขยับออกไปนั่งบังข้างหน้าผมด้วย วิรัตกระซิบกระซาบออกมาเบาๆผู้กองสติงเลซึ่งนั่งอยู่ข้างๆผมฉากแวบออกไปนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าวิรัต ลุดละวีตาบออกไปนั่งอยู่ข้างๆจากลักษณะดังกล่าวทหารเวียดนามเหนือซึ่งสารวนอยู่กับปืนต่อสู้อากาศยานจะไม่มีวันมองเห็นความผิดสังเกตอย่างเด็ดขาด รัศมีดวงอาทิตย์เจิดจ้าอยู่เบื้องหน้า ผมชำเลืองดูวิรัตเห็นเขาค่อยๆวางแผ่นกระป๋องนมในอุ้งมือให้สะท้อนกับแสงอาทิตย์และขยับเป็นจังหวะตามรหัสสากลด้วยความชำนิชำนาญ ทหารเวียดนามเหนือไม่เห็นความผิดสังเกตของพวกเราแม้แต่นิดเดียว เครื่องบินที ยี่สิบแปด ซึ่งบินวนเวียนอยู่มีท่าทีว่าจะเห็นแสงสะท้อนจากพื้นดินเบื้องล่างเข้าให้แล้ว ทั้งสองฝูงบินแยกหายลับขึ้นไปหลบอยู่ในก้อนเมฆสูญลิบ ทิ้งเอาไว้เพียงเครื่องเดียวบินฉวัดเฉวียนอยู่เหมือนกับจะคอยรับอาณัติสัญญาณจากวิรัตแสงชาติยังไงอย่างนั้น วิรัตแสงชาติส่งสัญญาณอยู่เกือบห้านาทีเต็มๆ พอเสร็จสิ้นการส่งสัญญาณเขาก็ซ่อนเศษกระป๋องอลูมิเนียมลงในอกเสื้อแล้วจ้องขึ้นไปบนเครื่องบินซึ่งขณะนี้บินผละออกจากพื้นที่ดังกล่าวหายลับไปบนกลุ่มเมฆซึ่งหนาทะมึนนั้น หลบเข้าไปข้างในถ้ำผมแจ้งตำแหน่งที่ตั้งปืนใหญ่ให้แก่นักบินแล้วผมขอเวลาสิบนาทีก่อนที่เครื่องบินจะโจมตี พวกเราจะได้มีเวลาหลบทัน วิรัตแสงชาติกระซิบกระซาบออกมาด้วยน้ำเสียงร้อนรนพร้อมขยับตัวทำท่าจะลุกขึ้น ผมเอื้อมมือตะปบลงไปบนไหล่ของวิรัตด้วยความตื่นเต้นสุดขีดน้ำเสียงที่ละลับละลักถามออกไปแทบจะจำเสียงของตัวเองไม่ได้ วิรัตคุณรายงานหน่วยเหนือขึ้นไปหรือเปล่าว่าพวกเราโดนจับอยู่ที่นี่ เรียบร้อยบิ๊กแมนผมรายงานถึงนอร์แมนโดยผ่านนักบินว่าคุณและทีมงานของผู้กองสติงเลย์โดนจับอยู่บนยอดภูผาไซ ถ้าผมเดาไม่ผิดป่านนี้นักบินคงจะวิทยุถึงล่องแจ้งแล้ว คำตอบของวิรัตทำให้กำลังใจของผมเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัว ผมรู้นิสัยอันแท้จริงของนอร์แมนดีว่า บุรุษผู้นี้ห่วงลูกน้องขนาดไหน ถ้าผมเดาไม่ผิดป่านนี้เจ้านายของผมคงจะสั่งการวุ่นวายไปหมดทั้งกองบัญชาการแล้วก็ได้ ดีไม่ดีนอร์แมนอาจจะส่งทีมปฏิบัติการพิเศษ กระโดดร่มลงมาช่วยเหลือพวกเราถึงบนยอดภูผาไซนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ คุณแน่ใจหรือว่านักบินรับแสงสะท้อนจากเศษกระป๋องนมของคุณได้ ระยะสูงแบบนั้น แล้วก็มันไม่ใช่กระจกเงาแบบที่เขาจ่ายให้กับพวกเรา ผมกลัวจะพลาดนี่เครื่องบินก็บินกลับไปหมดแล้วผมว่ามันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ ผู้กองสติงเลกล่าวสอดขึ้นมาพร้อมกับชำเลืองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยท่าทางไม่สบายใจ ผมเป็นนักบินเคยรับสัญญาณจากกระจกเงาเบื้องล่างในระยะสูงกว่านี้อีก อยู่ข้างล่างกับอยู่ข้างบนมันต่างกัน อยู่ข้างบนมองเห็นแสงสะท้อนชัดมาก เชื่อผมเหอะ ประเดี๋ยวเพื่อนๆผมคงจะได้แห่กันลงมาเป็นละลอกผมว่าเข้าไปหลบข้างในถ้ำดีกว่าครับ วิรัตตอบออกมาด้วยความมั่นใจพร้อมขยับตัวลุกขึ้นยืน ยังไม่ทันจะเคลื่อนที่ออกจากผนังหินด้านนอกก็มองเห็นทหารเวียดนามเหนือสามคนวิ่งปราดออกมาจากโคนต้นไม้ทางด้านขวามือ สองคนแรกเข้ามาจี้ปืนใส่ผมพร้อมกับสำทับให้นั่งนิ่งๆอยู่กับที่ ส่วนอีกคนวิ่งเข้าไปในถ้ำด้วยท่าทางร้อนรน ผมงงจนจับสายปลายต้นไม่ถูกเดาไม่ออกว่าพวกมันจะเอายังไงกับผมแน่ อึดใจต่อมาไอ้ร้อยเอกทหารเวียดนามเหนือก็วิ่งพรวดพราดออกมาจากถ้ำหินโดยมีทหารเวียดนามเหนือคนที่วิ่งเข้าไปตามออกมาติดๆไอสัตว์นรกพวกมึงคนไหนคนหนึ่งแอบส่งสัญญาณให้กับเครื่องบินด้วยกระจกเงา ลุกขึ้นยืนแล้วล้วงกระจกออกมาเดี๋ยวนี้ ผมใจหายวาบนึกไม่ออกเลยจริงๆว่าไอ้ทหารเวียดนามเหนือทั้งสามคนมันแอบเห็นได้ยังไงกัน และตามปกติพลทหารเวียดนามเหนืออย่างทั้งสามคนนั้นก็ไม่มีความรู้ในเรื่องกระจกสัญญาณของพวกผมอย่างเด็ดขาด ผมหันขวับมองไปที่ต้นไม้บริเวณที่ทหารเวียดนามเหนือวิ่งออกมาก็เห็นผู้พันชัยฤทธิ์เดินก้มหน้างุดๆออกมาด้วยท่าทางรีบร้อน แล้วเดินมุ่งหน้าเข้าไปในถ้ำโดยไม่ได้มองมาที่พวกผมแม้แต่นิดเดียว พวกเราทั้งหมดกำลังตกตะลึงจากท่าทางอันน่ากลัวของไอ้ผู้กองทหารเวียดนามเหนือก็เลยไม่ได้สังเกตเห็นผู้พันชัยฤทธิ์ มีแต่ผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็นเข้าอย่างบังเอิญ ผมขยับปากจะบอกพรรคพวกแต่เหมือนกับมีอะไรมาดลใจให้ผมยุติความคิดดังกล่าวออกไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งเดียวที่จะกระทำได้ก็คือ ชายสายตามองตามร่างของผู้พันไปอย่างเครียดแค้น จบตอนที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ ลุกขึ้นยืน เอามือเท้าผนังถ้ำหิน ผู้กองทหารเวียดนามเหนือออกคำสั่งต่อไปด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด พวกผมทุกคนไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของมันอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นทหารเวียดนามเหนืออีกสามคนก็ใช้ปลายกระบอกปืนกระแทกชายโครงพวกผมคล้ายๆกับจะเร่งรัดให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านายมันอยู่ในที ผมรู้สึกว่าผู้กองทหารเวียดนามเหนือจะมีความรู้ในทางตรวจค้นร่างกายของเชลยศึกอยู่พอสมควร ไอ้ลักษณะเอามือเถาผนังถ้ำหินและทางขายื่นออกมาทางเบื้องหลัง โดยทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงที่ปลายนิ้วมือทำให้พวกผมไม่มีทางที่จะขัดขืนหรือต่อสู้พวกมันได้แต่อย่างใด ไอ้ผู้กองทหารเวียดนามเหนือที่ผมยังไม่รู้จักชื่อก็ล้วงปืนพกเก็บเสียงขนาดจุดสี่ห้าของจีนแดงออกมาถือด้วยท่าทางทะมึงทึง และออกคำสั่งให้ลูกน้องของมันตรวจค้นพวกผมด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาด ไม่ถึงอึดใจลูกน้องของมันค้นพบเศษกระป๋องนมในซอกหน้าอกของวิรัตแสงชาติ มันหยิบเอาไปดูและยื่นส่งให้เจ้านายของมันด้วยท่าทางดีใจ ผู้กองทหารเวียดนามเหนือหยิบเศษกระป๋องเข้าไปขยับสะท้อนแสงอาทิตย์ชั่วอึดใจก็แยะยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ พวกมึงไม่มีทางตบตาพวกกูได้ไอสัตว์นรก กูมีวิธีการลงโทษพวกมึง เฮ้ย เข้าไปเอาโซ่มาล่ามไอ้พวกเหี้ยนี้เดี๋ยวนี้ ผู้กองทหารเวียดนามเหนือพูดพลางหันไปออกคำสั่งกับลูกน้องด้วยท่าทางฉุนจัด ผมใจหายว่าแต่ก็ไม่นึกโทษวิรัตที่นำเหตุการณ์อนุญาตมาให้พวกเรา ความรู้สึกนึกคิดที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ อยากจะหั่นเนื้อผู้พันชัยฤทธิ์ออกมาเป็นชิ้นๆให้สมแขนที่เขากล้าทรยศต่อพวกเรา ตามความรู้สึกของผม ผมคิดว่าผู้พันชัยฤทธิ์จะต้องทรยศต่อพวกเราด้วยการแอบเห็นวิธีการส่งสัญญาณให้กับเครื่องบิน แล้วรายงานให้ทหารเวียดนามเหนือทราบอย่างแน่นอน ผมชำเลืองมองหาผู้พันชัยฤทธิ์แต่มองไม่เห็น ไม่ทราบว่าผู้พันจอมทรยศเดินเข้าไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน ยังไม่ทันจะปฏิบัติอะไรต่อไป ทหารเวียดนามเหนือคนที่เข้าไปในถ้ำตามคำสั่งของผู้กองทหารเวียดนามเหนือก็หอบโซ่พลุงพลังออกมาโยนโคลมอยู่เบื้องหน้าพวกผม ล่ามข้อมือพวกมันให้หมดและพาไปล่ามเอาไว้ที่ปืนต่อสู้อากาศยานทั้งสี่กระบอกโน่น คำสั่งของไอ้ผู้กองทหารเวียดนามเหนือจอมทารุณทำให้ผมเย็นเยียบไปทั่วไขสันหลัง ชิบหายแล้วไหมล่ะ มันเล่นแก้เผ็ดด้วยการล่ามโซ่พวกผมทั้งหมดผูกติดเอาไว้กับตัวปืนปตอ และถ้าเครื่องบินเกิดโจมตีถ้ำหินดังกล่าวอะไรมันจะเกิดขึ้น คราวนี้ ผมจะต้องให้นรกเป็นผู้ตอบเสียแล้วล่ะครับ ปลายโซ่มีห่วงเส้นเล็กๆที่มีลักษณะเหมือนกับฝาประกับติดอยู่ เมื่อครอบห่วงดังกล่าวลงไปบนข้อมือและใช้ปลายโซ่ร้อยเข้าไปในห่วงมันจะพัฒนาการข้อมือของพวกผมอย่างแน่นหนาเลยทีเดียว เฉลยศึกทั้งเจ็ดคนถูกพาแยกย้ายไปล่ามติดกับตัวปืนต่อสู้อากาศยานทั้งสี่กระบอกที่ตั้งพลางอยู่ตามเนินกระสอบทรายที่ปกคลุมด้วยตาข่ายและกิ่งไม้จนมองไม่เห็นความผิดปกตินั้น ผมกับลุดถูกล่ามคู่กันกับปืนปตอบอกด้านขวามือสุด พลประจำปืนตะคอกให้ผมสองคนออกไปยืนอยู่นอกแนวกระสอบทรายด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด เมื่อผมกับลุดทำท่าลังเล พวกมันทั้งหมดก็ถีบผมกระเด็นเซถลาหลุนๆออกมาทางช่องกระสอบทราย แรงดึงของโซ่ทำให้ผมชะงักตรึง และเมื่อผมตั้งตัวได้ก็เลยทรุดตัวนั่งลงพิงแนวกระสอบทรายอยู่เบื้องหน้าตัวปืนนั่นเอง ผู้กองสติงเลกับลูกน้องของเขาอีกคนโดนล่ามอยู่กับปืนปตอกระบอกถัดไปจากผม ดูท่าทางเขาไม่หวาดวิตกอะไรทั้งสิ้น เขานั่งพิงกระสอบทรายแหงนหน้าดูเครื่องบินบนท้องฟ้านิ่งเฉยอยู่ ซึ่งผิดกับลูกน้องของเขาซึ่งลุกลี้ลุกลนจนผมสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ส่วนลูกน้องอีกสองคนของผู้กองสติงเลถูกล่ามติดกับปืนปตอกระบอกที่สาม ซึ่งกว่าที่ลูกน้องของผู้กองจะยอมนั่งลงมานอกสอบทรายก็ต้องโดนพลประจำปืนดังกล่าวเตะต่อยอย่างทารุณ สำหรับวิรัตแสงชาติถูกล่ามอยู่ตามลำพังปืนปตอกระบอกสุดท้าย ซึ่งกะคร่าวๆรู้สึกว่าจะอยู่ห่างจากผมประมาณสามสิบเมตรเท่านั้น ไอ้ผู้กองตัวดีเจ้าของความคิดอันหวัดซบ ยังคงเดินเตะไปเตะมา ใบหน้าของมันสยะยิ้มเหมือนกับได้รับความพึงพอใจอย่างใหญ่หลวงที่สามารถแก้เผ็ดพวกผมได้ ผมอยากจะหันไอ้เหี้ยนี่จริงๆลูกพี่ ลุดละวีพึมพำออกมาพร้อมมองตามร่างของผู้กองทหารเวียดนามเหนือด้วยสายตากระหายเลือด หรือน่าจะหันผู้พันชัยฤทธิ์มากกว่า ไอ้หอกนั่นมันทำตามหน้าที่ของมัน ถ้าเป็นเราเราก็ต้องทำแบบนี้ ผมย้อนออกไปพร้อมแงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ในใจคิดอยากจะให้เครื่องบินของฝ่ายเราเปลี่ยนใจบินกลับล่องแจ้งเสียให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ผู้พันชัยฤทธิ์ทำอะไรหรือครับลูกพี่ผมไม่เข้าใจ ลุดละวีย้อนถามผมออกมาอย่างเคลือบแคลงใจ ผู้พันชัยฤทธิ์แอบอยู่ที่โคนต้นไม้โน่น อัวคิดว่าเขาเป็นคนบอกให้ทหารเวียดนามเหนือเข้าไปรายงานไอ้ผู้กองจอมทารุณนั่นแน่ๆ ผมสะบัดออกไปด้วยความลืมตัว ผมไม่เห็นผู้พันชัยฤทธิ์ลูกพี่แน่ใจหรือครับว่าผู้พันเป็นตัวการในเรื่องนี้ ลุดกัดกรามพูดออกมาพร้อมกับย้อนถามผมเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเห็นผู้พันเดินตามหลังไอ้ทหารเวียดนามเหนือสามคนนั่นออกมา แผนการของพวกเราชิบหายวายวอดก็เพราะผู้พันคนนี้คนเดียว ลุดถ้ามีโอกาสก่อนตายเราต้องฆ่ามันให้ได้ ผมคำรามออกไปด้วยความเครียดแค้นโดยลืมนึกถึงข้อเท็จจริงที่ผู้พันอาจจะโดนล้างสมองไปเสียอย่างสนิทใจ ผมเองลูกพี่เอามันเดี๋ยวนี้เลยถ้ามีโอกาสผมจะฆ่าด้วยมือของผมเอง ลุดกัดกรามพูดออกมาด้วยท่าทางที่ไม่แตกต่างอะไรกับผมมากมายนัก เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มอยู่บนท้องฟ้าเงียบเสียงลงเป็นปลิดทิ้ง และเท่าที่คำนวณเวลาที่ผ่านไปก็ดูเหมือนจะเฉียดสิบนาทีเท่านั้น สิบนาทีที่วิรัตขอเวลาเครื่องบินเพื่อหาทางหลบเข้าไปในถ้ำ และถ้านักบินรับข่าวจากสัญญาณแสงสะท้อนได้จริงป่านนี้ก็น่าจะเริ่มโจมตีได้แล้ว ความคิดของผมสะดุดลงเหมือนกับฟิวขาดเมื่อประสาทหูได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังแว่วๆมาจากท้องฟ้าเบื้องบน และลุดก็คงจะได้ยินเหมือนกับผมเช่นกันเขาแหงนขวับขึ้นไปมองบนท้องฟ้าแล้วละล่ำละลักออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน โน่นจิกหัวลงมาโน่นแล้วลูกพี่ ครับจริงอย่างที่ลุดพูดไม่มีผิด จุดเล็กๆสามจุดพุ่งปราดมาจากก้อนเมฆและดิ่งลงมาเหมือนกระดาวตกจากท้องฟ้าเสียงเครื่องยนต์ดังแรงขึ้นทุกขณะและพร้อมกับที่ปากบอกปืนต่อสู้อากาศยานเริ่มเงยลำกล้องขึ้นหาเป้าหมายอย่างรวดเร็ว จุดเล็กๆสามจุดใหญ่ขึ้นทุกขณะ พอเครื่องบินทียี่สิบแปดทั้งสามเครื่องดิ่งลงมาเข้าระยะการยิง เจ้าปตอทั้งสี่กระบอกซึ่งสงบนิ่งอยู่ก็เริ่มสลุดกระสุนเข้าใส่เป็นจักรผัน เสียงกระสุนแตกอากาศคลางระงมเหมือนกับข้าวตอกแตกปลอกกระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ด กระเด็นฉิวมาจากช่องรังเพลิงมองเห็นถนัดหูถนัดตา ลุดพลิกตัวกลับหันหน้าสู้เข้ากับกระสอบทรายด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ส่วนผมอย่าให้เซดเลยครับ ตอนนั้นถ้ามีอิทธิฤทธิ์ผมอยากจะมุดพื้นดินหนีจากพื้นที่ดังกล่าวให้ไกลแสนไกลเลยทีเดียว ตื่นเต้นหวาดกลัวจนสุดระงับประสาทเขม็งเกลียวแทบช็อก ยิ่งมองเห็นกลุ่มควันและแนวกระสุนที่วิ่งสวนเครื่องบินขึ้นไปเป็นเส้นตรงแนวและอดใจหายไม่ได้ จ้างท่านผู้ฟังก็เดาใจผมไม่ออกว่าผมจะเอาใจช่วยฝ่ายไหนกันแน่ ร้อยทั้งร้อยจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าผมจะต้องเอาใจช่วยเครื่องบินทียี่สิบแปดแง่แง่ ผิดครับผิด เหมือนกับผีหาซาตานมันดลใจให้ผมคิดผิดเป็นชอบ ผมกลับนึกภาวนาเอาใจช่วยเจ้าปืนต่อสู้อากาศยานที่กำลังระดมยิงเครื่องบินฝ่ายเราเสียชิบ อยากให้มันสอยเครื่องบินฝ่ายเราให้ตายเกลี้ยงท้องฟ้า เพื่อชีวิตอันเสียงเคลงของผมจะได้ยืนยงต่อไปอีกชั่วระยะเวลาหนึ่ง ใครจะว่าผมบ้าผมก็ไม่เถียง ความรักตัวกลัวตายทำให้มนุษย์เห็นแก่ตัว และผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ความเห็นแก่ตัวทำให้ผมเกิดความคิดบ้าๆขึ้นมาอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ และก็ยอมรับกับท่านผู้ฟังอย่างไม่อายเลยว่า ถ้าขืนปล่อยผมอิสระในขณะนั้น สิ่งแรกที่ผมจะกระทำก็คือหันปืนต่อสู้อากาศยานขึ้นระดมยิงเครื่องบินของฝ่ายเราทันที นวนิยายกับประสบการณ์มันต่างกัน นวนิยายจะดำเนินเรื่องอย่างไรก็ได้ ผู้ประพันธ์มีโอกาสจะสร้างพล็อตเรื่องตามจินตนาการได้หลายมุม แต่เรื่องจริงๆจังๆที่เกิดขึ้นในสนามรบมันเป็นไปไม่ได้ ผมไม่ใช่สมบัติเมธานีหรือกลุ่มศรีวิไลจะได้ห้ำหั่นทหารเวียดนามเหนือเป็นสิบๆให้ลงนรกได้ในชั่วพริบตาเดียว ผมเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความเป็นคนที่รู้จักความเจ็บปวดและความกลัวตายเหมือนกับปุถุชนคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นใครจะหาว่าผมบ้าและขี้ขลาดตาขาว ผมก็เห็นจะต้องยอมจำนนอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงจริงๆ ผมนั่งหันหลังพิงกระสอบทรายจ้องมองดูเครื่องบินทียี่สิบแปดบนท้องฟ้าด้วยความตื่นเต้นสุดขีด จุดประกายสีดำหกสายที่วิ่งปลัดนำหน้าเครื่องบินทั้งสามเครื่องออกมาทำให้ผมเย็นวาบไปทั้งตัว จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำไมผมจะไม่รู้ว่าไอ้จุดประกายทั้งหกสายนั้นก็คือจรวดที่ถูกยิงออกมาจากท่อใต้ปีกของเครื่องบินทียี่สิบแปดทั้งสามเครื่องนั่นเอง ผมพลิกตัวกลับหันหน้าเข้าซุกกระสอบทรายอย่างตาลีตาเหลือก โซ่ที่ล่ามที่ข้อมือดังโคลงเคลง สัญชาตญาณที่เคยชินทำให้ผมยกมือทั้งสองขึ้นกุมศีรษะเอาไว้อย่างมิดชิด จบตอนที่หนึ่งร้อยและตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ